สวัสดีครับ สาวแลนี่เอ็ดเพลือสู่กินอีน้อมื้อนี้น้อ ได้กินเอ็ดเพลืออันนี้นะ
สวัสดีค่ะ สาวแหล่ว่าสิเฮ็ดสุกี้แหมค่ะพี่น้อง
สุกี้
แม่นเคียงของกับบ่ครบหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่คิดว่ามันมีอยู่แล้วอะนะบัดเอาไปเอามาเนาะค่ะเนาะเอ้ยมันขัดบ่มีค่ะ
ไกลว่า
มันขาดต้องโอเฮานี่ล่ะมีหยัง
หมูบ่นี่นะหมู
หมูค่ะ จริงๆแล้วก็จะต้องใส่กุ้งใส่หมูใส่ปลาหมึกจังซี่เนาะค่ะพี่น้องพอดีสาวแหล่ว่าเอามีหยังก็ใส่ไปซะเนาะค่ะเนาะ นึกอยากกินค่ะ
คือเออแล้วก็เอ็ดเอาเอ็ดกินเข้าไปครับ
แม่น ปุ๊บปั๊บค่ะพี่น้องกะทันหันวัตถุดิบเฮามีหยังแน่เนาะค่ะเนาะเห็ดเข็มเด้อค่ะ
ไปซ้ำเดียวก็ เป็นคือเดียวแหละเอา
แล้วก็เห็ดกิมจูแล้วก็ วุ้นเส้นเฮาเด้อค่ะวุ้นเส้นเฮาส่วนตัวนี้เป็นกะหล่ำเด้อค่ะ คิดว่าผักกาดขาวมี กับบ่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอากาศตัวนี้ใช้แทนได้คือกันเด้อค่ะเนาะเดี๋ยวแต่เฮามีแล้วก็ถนัดส่วนตัวนี้เป็นเต้าหู้หลอดเด้อค่ะพี่น้องส่วนตัวนี้เป็นหมูหมักสาวแหลมหมักแล้วเรียบร้อยตัวนี้เป็นผักบุ้งเฮาเด้อค่ะส่วนตัวนี้เป็นข้าวโพดอ่อนอันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้เฮาสาวแหลก็จะใส่ไข่ไปจัก2หน่วยน้ำ อันนี้คะนอเด้อค่ะเพื่อเพิ่มความแซ่บความนัวของเฮามาค่ะมา
แม่นขาดไม่ได้เลยนะครับนี่
เฮากับมาเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะหม้อฮ้อนละไป
กินไปครับ
ฮ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องสาวแหล่ก็สิใส่ข้าวนอ ลงไป น้ำซุปน้ำแซ่บน้ำนัวเฮาลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พดแล้วสาวแหล่ก็สิใส่เห็ดเด้อค่ะพี่น้องใส่เห
เห็ด็เข็ม
ด ใส่เห็ดใส่ หมูเฮานี่แหละค่ะลงไป
แล้วเห็ดเพชรเห็ดเผือไอ้นั่นน่ะเป็นเห็ดเผือเลย
เห็ดกิมจูนี่แหละค่ะซื้อเพิ่นน่ะหรือจังได้ยังวะ
บ่
เห็ดกิมจูหรือเปล่าหรือเห็ดฟูจิอหย่างเพิ่นนี่ล่ะค่ะ อ้าวนั่นล่ะ
เรือก็เสือลงไป
แม่นใส่เห็ดแล้วเนาะค่ะเนาะสาวแหลกก็สิเอาหมูลงไปเด้อค่ะพี่น้องเอาหมูลงไป
เอามีคนบ่
ให้เพิ่นเดือดปูดๆไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง เขาใส่หมูลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาวแหลกก็จะโค่นหม้อเพิ่นเด้อค่ะ สาวแหลกก็จะใส่ผักต่างๆลงไปเด้อค่ะ ไผมีผักกาดขาวก็ใส่ผักกาดขาว
ไม่แพ้เรือก็เสือไปครับ
แม่นไผมีกะหล่ำก็ใส่ได้เด้อจ้า
เป็นคือเดียว
ใส่ลงไป
เดี๋ยวก็ยุบเลยข้าวเดียวเดี๋ยวก็ยุบเลยครับ
แม่นสาวแหลกก็จะค้นเพิ่นอีก กะหล่ำลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องสาวแหลกก็จะใส่ผักบุ้งลงไปน้ำเด้อค่ะกับข้าวโพดอ่อนเฮาเด้อค่ะใส่ลงไปเลยค่ะผักสุกก็กินได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
บ่
แม่นค่ะ
ซ้ำเอ็ดซ้ำนี้บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะมันเป็นสุกี้หม้อรวมค่ะพี่น้อง
กินง่ายๆอีละ
แม่นแล้วบัดนี้สาวแหลกก็จะใส่ไข่กับเต้าหู้น้ำค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงบุญเส้นใส่ที่หลังค่ะเพราะว่ามันสุกง่าย สาวแหลกอยาก
วันนี้เสือไข่
แม่นสาวแหลกอยากใส่ไข่น้ำเด้อค่ะ2ใบบ่พอ